สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจพี่กัลนมแม่ YouTube พี่กัลนมแม่ แล้วก็ TikTok พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้พี่กันมาไลฟ์แล้วค่ะ เป็นการไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามนะคะ วันนี้ก็มีความรู้เรื่องของการคุมกำเนิดค่ะ เรื่องของการคุมกำเนิดนะคะ มาฝากให้กับคุณแม่นะคะ เนื่องจากว่าวันก่อนเนาะพี่กันโพสต์ในเรื่องของทำหมันนะคะ ว่าประสิทธิภาพการคุมกำเนิดของทำหมันเนี่ยไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดหก นะคะ คุณแม่ถามว่าแล้วคุมกำเนิดอะไรประสิทธิภาพดีที่สุดนะคะ คุณแม่หลายท่านก็มีความเครียดว่าฉันทำหมันเดี๋ยวฉันจะท้องหรือเปล่านะคะ รวมถึงพี่กันด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกว่า เอ่อ การคุมกำเนิดนะคะ แต่ละอย่างมีประสิทธิภาพกี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ จากทฤษฎีแล้วก็ใช้จริงนะคะ แล้วก็แบบเนี้ยเหมาะสมกับใคร และทำไมทำหมันถึงท้อง มีสาเหตุจากอะไรได้บ้าง อ่า วันนี้พี่กันก็จะมาบอกเรื่องนี้ค่ะก็ถือว่าเป็นการไลฟ์เรื่องของคุณแม่บ้าง ธรรมดาก็ไลฟ์เรื่องของลูกนะคะ นี่มาดูวิธีการคุมกำเนิดนะคะ ว่าแบบไหนเนี่ยเหมาะกับเรา แล้วก็วิธีการเนี้ย เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม อ่ะ นะคะ เอาจริงๆ ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อ่า นะคะ ไม่มีการคุมกำเนิดที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มีที่สูงที่สุด อ่า นะคะ เดี๋ยวบอกแต่ละวิธีก่อนเลย เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่าวิธีไหน เป็นวิธีการคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดนะคะ อ่ะ เริ่มจากวิธีการแรกนะคะ ที่เราอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ เรื่องของถุงยางอนามัยทั้งหญิงและชายนะคะ อ่ะ ผู้หญิงก็มีถุงยางอนามัยนะคะ เหมาะสำหรับใครนะคะ ก็คือเป็นการคุมกำเนิดที่ใช้ได้ทุกโอกาส ไม่มีข้อยกเว้น ไม่มีฮอร์โมนนะคะ เหมาะกับการมีเพศสัมพันธ์ชั่วคราวค่ะ ประสิทธิภาพนะคะ ประสิทธิภาพเนี่ย ถ้าตามทฤษฎีตามหลักการจะสามารถคุมกำเนิดนะคะ ถ้าเป็นของผู้ชายเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เมื่อใช้จริง เมื่อใช้จริงประสิทธิภาพการคุมกำเนิดของถุงยางอนามัยอยู่ที่ ของผู้ชายอยู่ที่ แปดสิบห้า ค่ะ ของผู้หญิงอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ค่ะ ไอ้ส่วนที่มีหายไปเนี่ยก็อาจจะมาจากการวิธีการใส่ที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็ทำให้เกิดการผิดพลาดได้ อ่า วิธีการคุมชนิดที่หนึ่งนะคะ ถุงยางอนามัยเนี่ยไม่มีฮอร์โมนนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการคุมกำเนิดโดยการใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ยาที่เราคุ้นหูกันนะคะ ยาเม็ดคุมกำเนิด หรือว่าแผ่นแปะคุมกำเนิด หรือวงแหวนคุมกำเนิด กลุ่มนี้นะคะ เป็นการคุมกำเนิดแบบ ชั่วคราวนะคะ คือหมายความว่าก็ถ้าหยุดก็ตั้งครรภ์ได้นะคะ อ่า และต้องอาศัยความมีวินัยในการใช้ยาอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็ถูกต้องไม่ลืมกิน อ่า นะคะ ถ้าใช้อย่างถูกต้องประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดของยาคุมกำเนิดนี้นะคะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด แต่ถ้าใช้ไม่ถูกต้องลืมกินวันที่หนึ่งลืมกินวันที่สองนะคะอยู่ที่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็ไม่ร้อยนะคะ ต่อไปค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดฉุกเฉินอันนี้แม่ให้นมก็กินได้นะคะก็คือชื่อมันบอกแล้วว่าเหมาะสำหรับการคุมกำเนิดฉุกเฉินก็คือถ้ามีเพศสัมพันธ์ไม่ได้ตั้งใจนะคะก็แนะนำว่าให้ใช้ยาคุมกำเนิดฉุกเฉินนะคะ ประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดอันเนี้ยน้อยสุดเลย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่า ต้องใช้ให้ถูกด้วยถึงจะคุมได้นะคะใช้ไม่ถูกคือไม่คุมคุมไม่ได้เลยกินไม่ถูกนะคะ ยาฉีดยาฉีดคุมกำเนิดเป็นการ คุมกำเนิดชั่วคราวนะคะไม่ต้องการไม่ต้องฉีดทุกวัน นะคะไม่ต้องกินทุกวันเหมือนยาคุมเม็ดนะคะประสิทธิภาพถ้าฉีดอย่างถูกวิธีคือ ไม่ใช่ฉีดอย่างถูกวิธีถูกฉีดถูกช่วงเวลานะคะคือ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ด ถ้าไม่ถูกนะคะก็คือ เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ต่อไปห่วงอนามัยกับยาฝังอ่ะมีคนถามเมื่อวานมีคนถามว่าพี่การและยาฝังมีประสิทธิภาพการคุมกำเนิดเท่าไหร่นะคะอ่ะ เอาดูห่วงอนามัยก่อนนะคะห่วงอนามัยเนี่ยเป็นการคุมกำเนิดที่ระยะยาวขึ้นนะคะเหมาะสำหรับคนที่ชอบลืมกินยาแปะยาลืมฉีดยานะคะประสิทธิภาพนะคะ ถ้าใส่ถูกวิธีนะคะหรือว่าเอ่อห่วงไม่หลุดก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ยาฝังนะคะยาฝังคุมกำเนิดอ่ะฝังอยู่ในท้องแขนนะคะ ถ้าฝังอยู่ในท้องแขนมันจะไม่มีโอกาสผิดพลาดนะคะประสิทธิภาพในการคุมกำเนิดอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ยาฝังคุมกำเนิดนะคะ ต่อไปทำหมันค่ะ อ่าทำหมันขอแบ่งเป็นทำหมันชายและทำหมันหญิงเหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่มีบุตรเพียงพอแล้วนะคะอ๋อกลับไปที่ยาฝังหน่อยยาฝังก็จะฝังแล้วคือคุมกำเนิดได้สามปีนะคะคือ ก็คือเราวางแผนครอบครัวแล้วแหละเดี๋ยวเราจะมีลูกอีกสามปีอะไรเงี้ยเราก็ฝังยาคุมนะคะอ่ะทำหมันชายทำหมันหญิงกลับมาทำหมันชายทำหมันหญิง ทำหมันชาย ประสิทธิภาพการคุมกำเนิดนะคะ เอ่อแบบว่าถ้าถ้าทำแบบถูกวิธีทำตามคำแนะนำของคุณหมอนะคะอ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเกิดเออมีโอกาสผิดพลาดสมมติว่าคุณพ่อทำหมันไปแล้วไม่ได้งดมีเพศสัมพันธ์ก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า ค่ะ ถ้าทำหมันหญิงอ่านะคะก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้า ถึงจุดหก เนาะเมื่อกันเมื่อวานพี่แกนก็โพสที่ เก้าสิบเก้าจุดหก ก็คือ เอ่อให้กรมอนามัยเขาให้ที่ เก้าสิบเก้าจุดห้า นะคะสรุป การทำหมันหรือการคุเอ๊ะการคุมกำเนิดที่ให้ประสิทธิภาพสูงสุด นะคะ คือ การฝังยาคุมอันดับหนึ่งสำหรับผู้หญิงนะคะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าห้า ไม่มีโอกาสผิดพลาดด้วยเนาะ พอหมดอายุนัดวันครบก็ไปเปลี่ยนนะคะ ถ้าหรือว่าไปเอาออก ถ้าจะมีลูกนะคะ ส่วนของผู้ชายนะคะ หรือถ้าเกิดเราไม่อยากฝังยาคุม จะเลือกวิธีการไหนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ตอบว่าทำหมันชายค่ะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อ่า อันนี้นะคะ อ่ะ ก็คือแนะนำทำหมันชายหรือฝังยาคุมค่ะ สำหรับยาคุมที่มีประสิทธิภาพนะคะ การคุมกำเนิดที่มีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้ก็มากค่ะ สวัสดีนะคะ